โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างโปรเจกต์ใหม่ใน Visual Studio สองพันสิบเก้า นะครับ อันดับแรกก็ให้เราค้นหาคำว่า Visual Studio ตรง Search Box ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมจะทำการ pin ไปที่ Taskbar นะครับ คลิกขวาเลือก Pin to Taskbar อ่าเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรง Taskbar ตรงนี้ เราสามารถที่จะเปิดผ่าน Taskbar ได้เลยนะครับ คลิกตรงไอคอนนะครับ จากนั้นให้กด create a new project นะครับ ในส่วนของภาษาตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Visual Basic นะครับ แพลตฟอร์มก็เป็น Windows นะครับ Project Type ก็เป็น Desktop ให้หา Windows Form App นะครับ ที่มีคำว่า .NET Framework อยู่ด้วยนะครับผม ระวังจะเลือกผิดอันนะครับ จะเป็น Windows Form App ที่ใช้ .NET ไฟว์ ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ .NET Framework นะครับ ก็เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับ Windows Form App วงเล็บ .NET Framework นะครับ ตรงนี้นะ เลือกตัวนี้นะ กด Next นะครับ จากนั้นตั้งชื่อตรง Project Name นะครับ จากนั้นนะครับ ตรง Location ก็จะเป็นที่เก็บโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้กดตรงจุด สาม จุดนะครับ เป็นการ browse หาโฟลเดอร์เนาะ ผมจะเก็บไว้ที่ Drive D นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ ของผมสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะ Visual Studio สองพันสิบเก้า Project ตรงนี้นะครับผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อได้โฟลเดอร์แล้วก็กด select folder นะครับ ตรง solution name ตรงนี้ก็ใช้ค่า default นะครับ ไม่ต้องแก้ไขนะครับ .NET Framework Version ตรงนี้เลือกที่ใหม่ที่สุดนะครับ สี่จุดแปด เนาะ เมื่อได้แล้วก็กด create นะครับ ตรงนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้โปรเจกต์ใหม่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการ restart Visual Studio with หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ scaling ตรงนี้นะครับ เพราะว่าหน้าจอของผมปรับไปที่ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้การออกแบบมันตรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะทำการ restart ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กด save หนึ่งครั้งแล้วก็ restart นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ปรับ start position ของฟอร์มนี้นะครับ ฟอร์มหนึ่งนี้นะครับ เป็น center screen เนาะ จากนั้นลองทดสอบ start ดูสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าโปรเจกต์ของเราทำงานได้แล้วนะครับ โอเค ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าผ่านแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปทำการติดตั้งไลบรารีของ Material Skin นะครับ ผมจะสอนวิธีการนำฐานข้อมูล เอส คิว แอล Server มาโชว์ใน Visual Studio นะครับ ผ่านตรงนี้ Server Explorer Window นะครับ ซึ่งก็คือฐานข้อมูลของเรานะครับ ที่สร้างไว้เมื่อเลคเชอร์ที่ผ่านมาเนาะ ชื่อฐานข้อมูล VB Pro Material Skin นะ มีตารางตามนี้นะครับ โอเค ก็อันดับแรกให้เปิด Server Explorer Window ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ให้ไปที่เมนู View เลือก Server Explorer นะครับ จากนั้นไปตรงนี้นะครับ เครื่องหมายเนี่ย Connect to Database นะครับ กดเข้าไป ให้ดูตรงนี้นะครับ Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับ กด Continue ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งแพ็กเกจเนี่ยอาจจะมีข้อความแจ้งเตือนให้เราติดตั้งก่อนนะครับอลองดูก่อนนะ เลือกปุ๊บก็กด Continue อ่าแสดงว่าแพ็กเกจเขาหายไปเนาะ โปรแกรมก็แจ้งเตือน เราสามารถที่จะกด install ได้เลยนะครับ โดยการกดโอเคเนาะเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ หน้า Visual Studio Installer นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวที่หายไปคืออะไรครับ Individual Component นะ Data Sources for เอส คิว แอล Server Support นะครับ เราสามารถที่จะกด install ตรงนี้ได้เลยนะอ่าทีนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมจะแนะนำเนาะ ในกรณีที่ถ้าเราติดตั้ง Visual Studio ใหม่ๆ เราสามารถที่จะติดตั้งพร้อมกันได้เลยนะ ไอตัวเนี้ย Data Source ตัวนี้นะครับอลองดูนะไปที่ Search Box นะครับ พิมพ์ Installer นะครับ Visual Studio Installer ก็ได้นะครับ แล้วก็กดขึ้นมา จากนั้นก็กดตรงนี้ครับ Modify แก้ไข ให้ไปที่ Individual Component นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นเลื่อนหาคำว่าตรงเนี้ยนะครับ ตรง Database and Server เนี่ยนะครับ เลื่อนหาคำว่า Data Sources for เอส คิว แอล Server Support เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ อีกอันนึงที่จะแนะนำให้ติดตั้งเลยก็จะเป็น Data Sources and Service References ตรงนี้นะครับ เนี่ยสองอันติดกันเลยเนาะ แค่ สอง อันพอนะครับ โอเคเนาะ ในขั้นตอนนี้อาจจะพิจารณาปิด Visual Studio ไปก่อนนะครับ ตัวที่เราสร้างโปรเจกต์ใหม่เมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเนาะปิดไปก่อนปึ๊บนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาเนาะตรงนี้จะผมจะซ่อนหน้าต่างนี้ไว้ก่อนนะครับย่อไว้ก่อน เช็ค สอง อันนะครับ Data Sources for เอส คิว แอล Server Support แล้วก็ Data Sources and Service References ตรงนี้กด Modify นะครับ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับตอนนี้ แล้วก็เขาจะทำการติดตั้งตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราสามารถที่จะกด Run เพื่อที่จะเปิด Visual Studio ขึ้นมาได้เลยนะ ตรงนี้นะ อลองดู ก็จะปรากฏนะโปรเจกต์ที่เราเพิ่งสร้างไว้เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ VB Pro Material Skin นะแล้วก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะ เปิดได้เลย ในตอนนี้นะครับ ก็จะไปที่เดิมนะตรง Connect to Database เหมือนเดิมนะ จากนั้นเลือก Microsoft เอส คิว แอล Server กด Continue นะครับ เห็นไหมครับ ผ่านแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นสำหรับบางท่านที่ลืมติดตั้งแพ็กเกจก็จะ มีข้อความแจ้งเตือนนะครับ ก็ทำตามผมแล้วก็จะ ปัญหาก็จะหายไปเนาะ ในส่วนของ Server Name นะครับ แนะนำให้พิมพ์คำว่า localhost นะครับ อ่า localhost ปุ๊บ ตรง log on to the server ตรงนี้ให้เลือกโหมดเป็น ตามที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมใช้ เอส คิว แอล Server Authentication Mode เราจะต้องเพิ่ม username กับ password เข้าไปนะครับ แต่ถ้าใช้ Windows Authentication ปุ๊บ ง่ายนะ ตอนนี้ ไม่ต้องกำหนด username password นะครับ เห็นไหม สามารถเลือกฐานข้อมูลได้เลยนะครับ แต่ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นแบบ เอส คิว แอล Server Authentication username ก็จะเป็นตัวอะไรครับ เอส เอ นั่นเองนะครับ เอส เอ เนาะ password ก็เป็น password ของเราเองนะครับ ในกรณีที่ถ้าเราต้องการให้เขาจำ password ไว้ก็กดตรง save นะครับ password ตรงนี้ เวลาเรียกใช้ครั้งต่อไปเขาจะไม่ถาม password นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในส่วนของ username และ password นะ เราสามารถที่จะเลือก ฐานข้อมูลของเราได้นะ ฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ เนี่ย VB Pro เนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะหน้าจอตัวนี้ผมจะปิดไว้ก่อนนะ Visual Studio Installer เสร็จแล้ว ให้คลิกตรง drop down ตรงนี้เลือกฐานข้อมูล แสดงว่าเราป้อน username และ password ถูกต้องแล้วนะครับ เลือกฐานข้อมูลของเราคืออะไรครับ VB Pro Material Skin เพื่อให้แน่ใจว่าการเชื่อมต่อสมบูรณ์ก็กด Test Connection อ่าเห็นไหมครับ Test Connection succeeded ตัวนี้เนาะ แสดงว่าผ่านแล้วนะครับ จากนั้นก็กดโอเคเลยนะครับ เราจะเห็นนะฐานข้อมูลของเราปรากฏมาตรงนี้นี่เนี่ยตรง Server Explorer Window นะครับ สามารถที่จะ ขยายนะ expand ออกมาแบบนี้ แล้วดูตารางของเราที่สร้างไว้ตรงนี้ สามารถเรียกดูข้อมูลในตารางได้นะครับ ตรงนี้คลิกขวาที่ตารางที่เราต้องการดูข้อมูล เลือก Show Table Data เราก็จะพบข้อมูลที่เราพิมพ์ไว้เมื่อเลคเชอร์ที่แล้วนะครับแผนกก็เหมือนกันนะ คลิกขวาเลือก Show Table Data นะ แบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะ เชื่อมต่อฐานข้อมูล SQL Server โดยใช้ Visual Studio นะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะเกิดความรวดเร็วในการทำงานกับฐานข้อมูลเราก็จะนำมาโชว์ที่ Visual Studio เลย ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะต้องสลับหน้าต่างไปมานะครับ แบบนี้ เนี่ย แบบนี้สลับ เอส เอส เอ็ม เอส กับ Visual Studio แบบนี้ไปมา ผมก็เลยนำมาแสดงใน Server Explorer Window ใน Visual Studio เลยนะครับ จะได้รวดเร็วเนาะ โอเค อันนี้ก็ผ่านในส่วนของการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ